นี่
แต่ว่าแกกินได้แล้ว
ต้มแล้วก็จิ้มใส่แจ่วโลดว่าซั่นว่า
จ้ามีแจ่วน้ำจิ้มขมใส่ให้
นี่ครับ น้ำจิ้มขมใส่ให้ เคยกินบ่พี่น้องแบบนี้ <laughs> อันนี้อีหยังแม่หูมันบ่ หูของงัว หูงัวแห้ง นี่ไผเคยกินแน่นี่ โอ้นี่ ยังมีเบอร์ติดอยู่เลยนี่ครับนี่อันนี้หูงัวแห้งเพิ่นว่า ขายจังไหนแม่หูงัวแห้ง
พวงร้อย
3 พวงร้อย
พวงละ35 บาท
นี่
จ้าเดี๋ยวนี้มันแพง
พวงหนึ่งมี 3 หู3 พวงร้อย พวงหนึ่งก็สิมี3 หู เขาไปเฮ็ดจังไหนกินแม่นี่
ไปเผา
ต้ม
เผาจ้ะ
เผาแล้วก็ต้ม ใครเคยกินแน่นอนนี่ครับ3 พวงร้อย โอ้นี่
น้ำตอง
3 ตอง100หูล้วนๆเลย นี่ <laughs> นี่
น่ะเพิ่นก็ต้ม
แบบต้มก็มีป่ะแม่
จ้านั่น
นี่มาเบิ่งแบบต้มน้ำ
มีแก้วก็
แบบต้มก็มีโอ้นี่
อันนี้กำลังลงหม้อ
กำลังล่มลงหม้อใหม่
กำลังต้ม นั่นมาอยากบ่มดแดง
มุดแดงก็มีป่ะนี่ <laughs> นี่ครับ มุดแดงก็มี โอ้ยังติงๆอยู่ มุดแดงจะบาทแล้วแม่นี่ ขีดละ50นี่
ไม่ออกจากหน้าไม่
เขาเอิ้นอันตลาดหยังแม่อยู่นี่
ลาป้าย่าง
ตลาดปลาย่าง
ใช่ออกมาอยู่ที่ไปที่มัน
ใหญ่ไม่อยู่ที่ไปที่มัน แต่ว่าปลาย่างไม่มีแล้ว
ป้าย่าง
ปลาย่างอยู่เทิงบน นี่ครับอันนี้ทางไปศรีสะเกษนะครับนี่ ทางไปกันทรารมนี่ครับพอดีผ่านทางมาพอดีนี่ครับ สินค้าก็มีแบบนี้ละ
แดง
เมื่อนี้ก็เป็นแนวอ้อยไฟป่ะแม่
แม่น
โอ้นี่ หนังภาพยนตร์นี่ละแม่ยักบาท
พอไปเยอะอร่อยมันหลอก
ถุงละ100นี่ครับหนังภาพยนตร์แล้วก็มีพวกกระเทียมพวก นี่ครับ สินค้า ก๋วยจับก๋วยเตี๋ยว ปลาร้าห้วย <laughs> อันนี้ก็มี นี่ นี่ยังก็แม่ตัวนี้เอิ้น
อันนั้นนังโกแม่จะโอ
เม็ดบักบกครับนี่หรืออันอัลมอนด์อีสานว่าสันว่า อัลมอนด์อีสานมาแม่คือ <laughs> บักบกถุงละจักบาทแม่ ถุงละ100กันอัลมอนด์อิสานนี่ครับ ตัวนี้ก็หนังกบบ่ ถุงจักบาทแม่ ถุงละ35ครับหนังกบไปทอดไปยังนี่ครับนี่ โอ้นี่ อันนี้ก็ขวดละจักบาทแม่ ขวดละ20ติดถนนเลยนะครับเด้อนี่ครับนี่ติดถนนใหญ่เลยถนนเส้นหลักไปกันทรารม อุบลศรีเกษครับสินค้าเพิ่นนี่ครับนี่ แต่สิประมาณนี้แหละครับมีบ่กี่ร้านครับนี่ แต่ว่า สนใจเรื่องหูนึกว่าเขาเอาไปเฮ็ดอีหยังกิน
ปรุงแล้วก็กินกับน้ำจิ้มเลยจ้ะหรือจะไปแกงเป็นกี่เรื่องหรือจะเป็นแกงแต่กระแซ่บ
ต้ม ครับผม แกงใส่ขี้เหล็กก็ได้วะแม่
ได้จ้ะ
เผาก่อนมาวิธีเฮ็ดเฮา
แม่นจ้ะ
เผาก่อนแล้วก็เอามาต้ม นี่ครับ นี่ ตลาด กกยาง
จ้ะแต่ก่อนว่าแม่อยู่ปลายย่างทั้งพวงเดี๋ยวนี้ง่ายลงมาสังคมแล้ว
ครับผม ตลาดปลาย่างเขาเอิ้นเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
นี่ครับ เอาขอบคุณครับแม่ครับผมขอบคุณครับผมนี่แหละครับนี่ใครมักกะมา นี่ละเส้นไปห้วยขยุ่งนี่แหละครับ เลยออกมาจักหน่อยตลาดต้นย่าง นี่
แต่ว่าแกกินได้แล้ว
ต้มแล้วก็จิ้มใส่แจ่วโหลดว่าสันว่า
จ้ะมีแก้วน้ำจิ้มขมใส่ให้
นี่ครับ น้ำจิ้มขมใส่ไห้